ดีค่ะ พบกับพี่อาโคอีกแล้วนะคะ อี พี นี้เราก็อยู่กันในเกม Phasmophobia นี่เพื่อนเรามาแล้ว
Arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
อุ๊ย ผมบางจังเลยนะเธอ
เทียนแปลงเพศค่ะ
Remember to check the whiteboard well.
<laughs> อี พี นี้เราก็เล่นสองคนอยู่กันสามคนเหมือนเดิมนะคะ
เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนอะ อ๋อถูกแล้ว
อยู่ที่ไหนอ่ะ มา พี่อินดี้อ่านครับ
เจ๊คู่
ใช้ อี เอ็ม เอฟ
ใช้ อี เอ็ม เอฟ reader motion sensor และให้ผีเป่าเทียนเรามีเทียนเดียวแล้ว
โอเค เดี๋ยว
motion sensor พี่ซื้อแล้วใช่ไหม
ใช่ อุ้ยดีมาซื้อมาอันนึง
อ๋อพี่หนูซื้อทุกอย่างเลย
อ่ะ เดี๋ยว
อย่างละหนึ่ง
อันดับแรกเลยเลยคือเราขนกล้องไปก่อน สามอันเลย เรามีแค่สองคนเราต้องช่วยกัน
ผีชื่อเดวิด
ขนของก่อนนะทุกคน ก่อนที่จะเข้าไป
เดวิดเดวิดคลาร์กตอบทุกคนก็เสร็จแล้ว
อืม หิมะตกด้วย
อันนี้เหรอ
อันนั้นสีม่วง
อันนี้
สีม่วง
อันนี้เหรอ
ใช่
เอาของไว้หน้าบ้านก่อนนะครับ
ทุกครั้งที่เราเล่นเกมผีนี่คือของชิ้นแรกที่เราต้องหยิบ
อุ้ยดูดิ
ถ้าเกิดจะเก็บถ้าเก็บออกไปเราก็เหมือนหายก็คือกดตัวนี้กดทีเลื่อนเลื่อนออกแล้วกดทีอ่ามันมีขาตั้งกล้อง
มีขาตั้งกล้องด้วยอ่ะ
ทำไมเปิด
อืม
คลิกไหน
แต่เราควรซื้อกล้องเพิ่มนะถ้าเราถ่ายรูปเล่นหมดอ่ะ
หรือไม่ต้องสลับก็ได้ ไหนวะ
อะไร
ใช่อันนั้นเขาข้ามกางเขน
เพราะ <laughs> เขากลัวผีไง
เออลายนี้อยากได้กำยาน
เอาไปทำอะไรอ่ะ
<laughs>
กางเขนก็คือมันจะมีประโยชน์มากกว่ากำยานเพราะมันจะอยู่ได้ทั้งเกมเลยไม่ใช่ทั้งเกมหรอกแต่ทุกครั้งที่ผีออกล่าไงมันจะหยุดผีจากการล่าได้ทั้งหมดสามครั้งส่วนกำยานก็คือเวลาสั้นๆ
เอาโมอี motion sensor มายัง
motion sensor คืออะไรอะ
เอา เอาของมาวางไว้หน้าบ้านหมดแล้ว เตรียมเข้าบ้านเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปเอาไฟฉายแป๊บนึง เอาเทียนไปยัง
เอาไฟฉายสีม่วงให้ด้วย
เอาเทียนไปยัง
เออแน่นอนแล้วก็ item ที่เรามีคนรักที่สุดก็ต้องหยิบไปเลย
เดี๋ยวต้องมาอีกรอบนึง
ไม่มีใครจะมองแต่กางเขนกับกำยาน
เอามาไว้หน้าบ้านให้หมดเลย
เอาเทียนเหรอ
นี่เทียนเอามาแล้ว เทียนเอามาแล้ว
เอาไปเยอะ
เอามาสองอันละ
ๆเรามีสีเราเอาสี
เออไปเยอะๆ บ้านจะได้สว่างสวย สรุปเอามาทั้งคันรถอะ เอาของออกมาให้หมดอะ เดี๋ยวนะ
เราซื้อเทียนนี้นี่ไม่ใช่เทียนธรรมดานะรู้ไหมอะโคยรู้ไหมเทียนอะไรมันคือเทียนกลิ่นวานิลา
หืม เบย อุ๊ยดูสิทุกคนข้างๆบ้านคือยังเป็นหมู่บ้านที่ยังแบบว่ากำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ
นั่นหมู่บ้านใหม่มองไม่เห็นมันมืด
อันนี้ไม้กางเขนกำยาน แล้วก็อันนี้ไฟฉาย
คือหน้าหนาวควรจะบอกว่ามันสว่างขึ้นหรือมันทำให้ดูน่ากลัวขึ้น
อ่า อ่าเดี๋ยวก่อน อันดับแรกก็
เอาอะไรอีกอ่ะ
นี่
นู่นนะขาตั้งกล้อง
แล้วก็ กล้อง มาพี่อินดี้ทำรับหน้าที่
เอาขาตั้งกล้องเหรอ
อุ้ยเข้ามาก็เจอกระดูกเลยอะกระดูกมือ
อันนี้อ่ะ
ไม่พี่นั่นกล้องวิดีโอ
รู้แล้วแต่หมายถึงว่าเราจะ
คุณ ไม่คุณไม่รู้คุณ
ตั้งตรงไหนดี
คุณรู้คุณไม่รู้ว่าคุณรู้ พี่พี่ถืออะไรอยู่
ไอไฟสีม่วง
สามโอ้โหเข้ามานี่คือแบบอุณหภูมิต่ำมาก เดี๋ยวไปเอากล้องมาถ่ายรูปกัน
อืม
สวัสดีจ้ะตัวเซ
เปิดไฟไหน
มันมีเวลาห้านาทีใช่ไหม
ใช่ ไป อ่ะ เปิดไฟ
ขนาดห้านาทีรอบเมื่อกี้ยังโคตรเถื่อน
เอาห้องเดิม
ห้ามเจอ
หาที่ตั้งกล้องให้ได้เยอะๆที่สุดอะ
อันนั้นเปิดได้
เปิดไฟค่ะ เปิดไฟ แล้วก็ไปจุดเทียนนะพี่อินดี้
อย่างอีก กดชิป เอาอะไรนะ
จุดเทียน
หยอน
อืม
ใครมีไฟแช็กอะ
ไฟแช็กอยู่หน้าบ้าน อุ้ย อันนี้เปิดตรงไหนเนี่ย
จุดเป็นฉากโรแมนต์ให้ผี เสียดายเขาเอาเทียนออกไปแล้วในเกม
ผีน่าจะอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าตรงเนี้ยแบบ อ๋อ ไม่ อ่ะ เดี๋ยว เอากล้องไปตั้งก่อนแล้วกัน อืม อืม เอาเทียนไปตั้งไว้ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ ตรงไหน จะตั้งตรงไหนคะ
เดี๋ยวนะครับ
ไม่ต้องจุด แต่ว่าเดี๋ยวค่อยจุดก็ได้ ให้ให้เรารู้เลยว่าผีมันอยู่แถวไหนโดยการเอาเทียนไปวางข้างๆเกลือ
เออ
เผื่อมันเหยียบไปแล้วมันแบบว่าร้อนแล้วมันร้องออกไป
อ่า
เคี้ยวไป
ไว้ตรงไหนคะ ตรงนี้เหรอ วางพื้นได้ปะ
ได้
motion sensor อยู่ไหนพี่อินดี้
ระวังพื้นต้องก้มลง motion sensor เป็นยังไง
อ่ะพี่เอา พี่เอาเทียน พี่เอาเทียนไว้ตรงนี้นะ มาจุดเทียนด้วย
วางนี้ได้ไหม
นี่ มาจุดเทียนด้วย
เราวางวาง
E F F คือเปิด G คือวางไปไป
อย่างนี้เหรอ
ได้
อ้าว
พี่แพท
อะไร
ต้องวางอะไร F
F ใหม่อ้าวมันเป่าเทียนแล้วเหรอ
G
เทียนอยู่ไหน
อ๋อไม่ใช่ อ๋อพี่แพทวางไปแล้วมันดับ
เออ
พี่เพิ่งวางเทียนไปอยู่ตรงข้างเกลืออยู่ไหนกันอะ อยู่ไหนกัน
แล้วก็ F
อืม
ว่าไง
เทียนวางอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้านี้อันนึง เรากำลังจะหาคลื่นถี่ของผีนะคะทุกคน อุ้ยตรงนี้เหรอ อุ้ย อุ้ย ตรงนี้ เดวิดนะ
เดวี่
Hello David <laughs> Hello where are you Show me now Hello Show me David Hello where are you Where are you Show me Hello
อ้าวนั่นเมื่อกี้อะไรอะพี่ เดี๋ยวพี่พี่หันกลับไปดิหันกลับไป เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแบบว่ายืนแบบ หรือว่านั่นพี่แพท
พี่หรอ
ใช่เงา
ไม่รู้ดิมันแบบว่ายืนอยู่เงี้ย ยืน
เงาไง
มือไม่ได้ถืออะไรนะ พี่แพทถือของอยู่
เหรอ
ดอทโปรเจคเตอร์ใช้งานได้กับผีบางชนิด มันจะออกมาเป็นรูปร่างเงา นี่คือไม่มีใครรู้ตัวเลยใช่ไหมว่าเห็นอะไรกัน
ไม่เห็นเลย
หรือว่าพี่แพทหรือผีได้เงยหน้าป่ะเมื่อกี้
ทำไมพี่ก้มลงดูอย่างนี้
เออเราเจอผีแล้วแหละ
อืม
โอ้โคตรกลัวเลยอะ
เจอไม่รู้ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเทียน
เจอไม่รู้ตัวก็เป็นงี้เลย
เอาเทียนไปตั้งอีก จุดอีกวิมันเป่าเทียนแล้วยัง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 
มองไกลๆไม่รู้
อ่ะ ไปจุดเทียนอีก
แต่
หมุยเทียนมีเชิงเทียนด้วยนะครับ
เปิด
อ่ะ
เปิดไฟ คลิกขวาก่อน
อ่ะตรงนี้ด้วยครับ
เปิดจุดยาก เอาอยู่ โอ โอเค และเผาบ้านนี้ต่อ
นี่
อันนี้อะไรอ่ะ วันกระดูกเหรอ
กระดูกเราสามารถหยิบขึ้นมาได้ แต่หยิบแล้วมันหายไปเลย คือเรากินมัน
ตรงนี้ได้ไหม
กระดูกแบบว่าตอนแรกมันดูเป็นแบบเหมือนกระดูกไก่
อืม
เดี๋ยว เราจะขึ้นไปดูบนรถนะคะ ไปดูกล้อง
อันนี้คือให้จุดเลยไหม
นะ
อันเนี้ย
จุดเลย
มันเป่าเทียนเหรอ
อันนี้ยังไม่ได้จุด
เอายังยังยัง
อุ้ยอันนี้ดับปะ
ใช่ มันเป่าแล้ว หันหลังดิ
อืม
อ้าวหมายถึงอาคุณ
อันนี้ใช่กดออฟไหมพี่อินดี้
เห็นมาขยับไหม
ไม่ขยับ
ว่าแม่นเลย หันหลังดิ
ยัง
อ้าวจุดไหน
จุดอีกรอบ ไม่มันไม่ขยับ
ปัญหาชิ้นหนึ่งที่พี่แฟตมีหนักมากตอนนี้ จุดไฟแช็ก
<laughs>
เออปล่อยมันปล่อยมันไว้งั้นแหละ อ๋อตรงนั้นมันดับแล้วอ่ะมันเป่าแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ขึ้น
ไม่เอเวอเรนบางอย่างมันจะแบบว่ามันจะไปแบบว่าตอนจุดเกม
อืม
อุ้ยเมื่อกี้เสียงอะไร มันมันแบบว่าเหมือนเสียงนิ้วเคาะอะไรบางอย่าง
เออใช่ เพราะว่ามันมันเห็นแต่กระดูกนิ้วมือมัน
ก๊อกก๊อกก๊อกอ่ะ มันบนโต๊ะอะ
ไม่มีกดออฟอีกแล้วครับท่าน
จริงเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ เอาเอาไปใช้ให้หมด <laughs> อ๋อ อันนี้คือเสียงที่ว่าเราพูดแล้วมันจะได้ยินใช่ไหม
นั่นอะไร
เนี่ยเนี่ยที่ที่พี่เคยถืออ่ะ
ไม่เห็น
เนี่ยหันมาดูดิ เนี่ย
ก้มลงอาโคยอย่างนั้นแหละอาโคย
มันคืออะไรอะ ไปเอาเข้าไป
ใช่ไง ติดกำแพงใช่ไหมโอ้ใช่อ๋อรู้แล้ว ไม่รู้เหมือนกันเอาจริงไม่รู้หรอก
มันไม่เหยียบอะไรทั้งนั้นอะ
เหมือนมันจับ motion การเคลื่อนไหวไงพอ motion
อุ้ย ไฟดับ
ไปเป่าต่อหน้าเลย
เออ
มันเป่าเราก็จุด
ไฟจุดอีกแล้วเหรอ
ได้แล้วหรือจะไม่จุดก็ได้เพราะมันเป็นแบบไฟเวลา
ไปพี่รีบมาถือ spirit box ไปคุยกับผีครับ
มันเป่าเราก็จุดมันหยุดเราก็เป่า นะเป็นของจอง
จุดไฟจุดไฟ
ตรงนี้มืด
โอ้ จุดอะไรข้างนอกเนี่ย
เอาบ้านเนี่ย
อ่ะ ไปเอา spirit box ไปคุย
ผีอยู่ไหนก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาโครีเดียว
สองเฮ้ยนี่มันก็เป่า
อันอันนั้นเป่านานแล้ว
เป็นชีวิต
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อยู่ไหนนะ
ไปเปิดไฟในห้องอันนั้นหน่อยได้ไหมอ่ะ ลงรถอ่ะ
โอ้ย เปิดไฟลงรถอ้าวมันเป่าแล้ว
สาม
อ่าคือจริงๆไฟนี้ก็ เปิดแล้วเหรอ
ยัง แผงไฟอยู่ไหน
แผงไฟก็อยู่ห้องนั้นอะ
ไม่เห็นเลยพี่ดี้
เดินตรงไปข้างหน้า
อืมอ้าวหาย
อ้าวหายไปแล้ว มีคำตอบแค่ข้อเดียว รู้ไหมคืออะไร
อ๋อ
ห้องใต้ดิน
โอ้ my god มามาตามกันมา
ไม่ไม่ใช่มันก็มีคือแบบว่าแผงแผงไฟเวลาคือมันแบบเหมือนทำให้ไฟดับทั้งบ้านอะไรเงี้ยเราสามารถไปเปิดให้มันปิดเสียงได้
มา เฮ้ย ลงไป เฮ้ย
เป็นอะไรทำไมต้องเดินถอยหลัง
เฮ้ย มันโยนข้าวของ
มันอยู่นี่แหละ หรือเปล่า หรือของตกอยู่แล้วเราไม่เคยลงมาตรงนี้นี่
เปิดประตูห้องนี้ไว้ด้วย
บ้านหลังนี้เคยมีตู้เขาเอาตู้ออกไปหมดเลย เขาคิดว่าคนแบบว่าเข้าไปในตู้ป่ะ เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดไฟข้างล่างได้แล้ว พี่แพ้กำลังสับสน
งง
ไม่ได้ยินเสียงฝนตก ขึ้น
เราเอาของไปตั้งไว้ตรงนั้นหมดเลยอะ หน้าบ้านอะ
ไม่เป็นไรเรายังมี item หลักของเราอย่างเช่นกางเขน ไม่ใช่ item หลัก
งั้นเดี๋ยวเอากล้องมาตั้งไว้ที่ตรงนั้นด้วย ไป ลงไปชั้นใต้ดินกัน เอาไปแล้วเหรอ มา เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
ไม่ไปไหนคนก็มันน่าจะอยู่ตรงนี้ปะ ไฟมันหมดหมดเลย
เฮ้ยเสียงอะไรดังตืดอ่ะ
หยุดทำไม
หากดออฟไง ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย พี่นี่เรียกผี เฮ้ยมันไปไหนของมันน่ะ มันเป่าเทียนแต่ว่ามันไม่ออกมาพี่นี่เรียกเลย เดี๋ยวจะเปิดไฟเล่น
อ่ะ ครบแล้ว
ยัง ใครเล่นไฟ
ฉัน
เออใช่ เล่นไฟต่อไปแป๊บนึง
ไม่ออกมาใช่ไหม ฉันถืออะไรอยู่เนี่ย ไม่ได้อันนั้นสักอันเลยก็ เอ้า เฮ้ย
เป็นไร
เฮ้ย
เป็นไร ดูประตู
มันเปิดประตูไม่ได้
ทำไมจะเปิดไม่ได้เอา
พี่ที่เปิดประตูนี้ เร็วดิ
โอ้อะไรของมันไปแล้ว เป็นศาสตร์ที่
มันปิดไฟละ เอาเอาน้องแมวมันออกมาทิ้ง พี่นี่เข้ามาดิ
ฮะ
เฮ้ย มันปิดอีกแล้วอ่ะ
เออ เออมันอันนี้ปิดจริง
เฮ้ยได้ยินเสียงมันปะ
จีน ออกมา
เฮ้ยเปิดไม่ได้อ่ะ
อินดี้ อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นเปิดเปิดมาแล้ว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 ฆ่าฉันเฮ้ยหนีหนีหนี
Oh, this is fast, bro. This boy fast, bro.
ว้าวว้าว
เปิดประตูดิมันมาลองมัน
เปิดดิเปิดดิเปิด
เปิดไงเปิดไง
โอ้
เขาเปิดก่อนเรา
ยคนลุกพี่
เขาตกใจเขาเปิดก่อนเรา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูดูรูปผีดูรูปผี
เปิดยังไงอ่ะ
ก็เปิดที่หนูเรียกเป็น
ดูรูปผี อุ้ยดูดิถ่ายไม่ติดเลย
เฮ้ยเห็นลางๆนะ
เห็นลางๆแต่มันบอกว่าติด
ไหน
เนี่ย
ไหนวะ
ว่าพี่ก็เห็น
ไหนอะ ไม่เห็นนะเนี่ย ในของพี่อควายคือไม่เห็นนะคะทุกคน
เราเห็น
ไม่เห็น
เออว่ะของอาโคยไม่เห็น
บางบางทีกล้องมันจะแบบว่าถึงถ่ายมุมเดียวกันมันภาพจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่
แต่อันเนี้ยเราเห็นนะ
เดี๋ยวนะ
เราเห็น
เราได้อันนี้ยัง
อย่างนี้คือมันได้ใช่ไหม
เราได้
ไม่ได้เพราะเขาคนไทยเขาไม่เห็น
เราเราได้อะไรบ้างอะ
ไม่ได้อะไรเลย
อี เอ็ม เอฟ ร้องห้า
ลองห้าเออก็ตรง
ใช่ แต่เห็นผีแล้วอะดีใจ
นอมีเดอะทวินสไมลิน ไรจู
แต่มันเดินออกมาจากฝั่งนั้นเนี่ยเดี๋ยว
โอบาเกะเวทสปิริตจินเชดโอนี้เอ้ยแต่โคตรเร็วเลยเมื่อกี้
เดี๋ยว เออ ใช่ใช่ผีไวมาก มาแบบพึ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 บ
Gotta go fast
แต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะ ว่าเรา ว่าเราจะได้อะไรจากกล้องไหม แต่คือ เราทำอันนี้ไม่ได้เลยอะ objective อะ
มันมี objective อะไรบ้างนะ
เทียน
ไม่เทียนเทียนคือเราได้แล้วแต่เรา
อี เอ็ม เอฟ
มันจะเสร็จเมื่อไหร่
อี เอ็ม เอฟ Reader ก็คือ อี เอ็ม เอฟ ร้องเมื่อกี้ทำไมมันไม่มันไม่ลบให้เราอะ เป็นอะไรปะเนี่ย <laughs> กระดานเป็นอะไรปะเนี่ย
ลบให้ฉันเดี๋ยวนี้
แล้วก็
มันอาจจะแบบไปเสร็จนอกเกมเปล่า
เดี๋ยวกันนะ เผื่อมันจะ
เราต้องอยู่กับเราต้องอยู่กับ อี เอ็ม เอฟ ป่ะแบบเราต้องถือไว้อะไรเงี้ย
เหรอ
เกี่ยวไหมหรือเราต้องส่งไหม
แต่เราส่งไปแล้วนะ
เออส่งแล้วนี่ เปิด night vision ดิ
เฮ้ยมันเดินออกมาจากทางห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำเหรอแต่หนูเห็นตรงมาเลย
เออใช่ใช่
คือตรงจากไหนไม่รู้อะ
จากโถงอะโถง
แต่มันไม่เหยียบอะไรมันไม่
ตรงตรงตรงแถวเทียน
แต่ได้ก่อนที่มันจะออกมาคือได้ยินเสียงมันนะ
เทียนตรงนั้นคือเทียนอะไรเทียนที่พี่แพทวางหรือเทียนแรกที่หนูปัก
อืม
เขาไม่เหยียบอะไรเลยอ่ะ
เทียนมันออกมาจากตรงประตูนั้นน่ะ สองรอบแล้วรอบแรก
ผีผีบางตัวไม่ไม่ได้ทิ้งลายนิ้วมือ คือเราเห็นถ้ามันเดินมันก็ต้องไม่ใช่ผีที่มันลอยได้อยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่ แต่เราเห็นผีแล้วเอาไงต่อ
มันจะมีผีที่คลานได้ด้วยนะ
เอาไงต่อ เราเห็นผีแล้วเอาไงต่อ
แต่เราถ่ายไม่ติดอะ
แต่เราเห็นไง
เราไม่มันไม่เกี่ยวเราต้องทำให้เสร็จ
แล้วเราทำไงให้เสร็จอ่ะ
เอาจริงคือเราเราทำ motion sensor ใช้ยัง
มันไม่ลบให้เราเลยอ่ะ
มันมันอาจไปลบนอกเกมไง
เราใช้ motion แล้ว
เราไปเอา evidence เราไปเอา evidence
เราใช้ motion แล้ว อี เอ็ม เอฟ ร้องแล้ว
เราแค่ใช้เราไม่รู้มันใช้ยังไง
นั่นไงเราติดไปแล้ว เอาไงต่อ
เราหา evidence ของผีไง Ghost Orb ไม่มีใช่ไหม Freezing มีไหม
ได้เลยแป๊บนึง
มันคือผีที่ไม่ใส่เสื้อผ้า
ใช่
เหมือนรอบเมื่อกี้
มันก็ยังมีความที่
สอง หนึ่ง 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 เฮ้ย แต่ผีมันไวนะเพื่อน <laughs> เหมือนมันโกรธอะเมื่อกี้ตอนมันพุ่งมา
แต่จะตัวแฟ
อ่ะตอบ อี เอ็ม เอฟ เอ้ย ตอบ freezing เพราะว่ามันติดลบตรงเนี้ยหนึ่งอะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ติดลบ มันขึ้นหนึ่ง งั้นเข้าไปยืน ไปยืน ไปยืนแล้วก็เรียกมัน
ใครเรียกวะนะ
พี่อินดี้เรียก
อืมโอเคเปิดเลย เปิดยัง อ๋อเปิดแล้ว Where are you? อ๋อไม่ต้องก็ นกกดปีอิน
ให้มันพูดให้มันตอบอะพี่อินดี้
Are you near? Give us a sign. Show me. Give us a sign. Oh มัน give us a sign. มัน play with the door.
Yes.
นั่นไง เห็นไหมมัน give us a sign แล้วไง มันมีคำตอบไงพี่แพทจะไม่เดินอีก โอ้ มันมาแล้ว
เฮ้ยมันฆ่าฉันอีกแล้ว มันฆ่าฉันอีกแล้ว
แต่เรารอด
ทำไมมันต้องมามัน
เฮ้ยมันตอบอ่ะ
มันตอบเหรอ
เฮ้ยได้ยินมันพูดอ่ะ
เอ้ยมันฆ่าฉัน
ไอ้เกียร์ป่ะคุณแต่เรารอดนะมันมันตามเราอยู่เลย
มันฆ่าฉันอีกแล้ว ศพฉันอยู่ไหน มัน
มันคือ
มันสะดุดเก้าอี้อะแล้วศพพี่อยู่ไหน
มัน
อ๋อดูศพพี่สิ
ก็ตอนแรกคิดว่ามันวิ่งมาหาเราแล้วน่ะ
มันตอบใช่ไหม
ไหน
มันตอบใช่ไหม spirit box อะ
ใช้ต่อยมัน
หนุ่มหนุ่มจริง
มันไม่รู้มัน ตัวอะไร พี่มีกล้องปะ
<laughs> กล้องอยู่กล้องอยู่ตรงนี้กล้องอยู่มุมนี้อยู่มุมนี้
โอเคเราจะไม่ไปหยิบ
ดูดิ <laughs> โคตรน่าสงสารอะคุณธงธง
เราเลย
เอ้ยไม่ใช่คุณพี่คนน่าสงสารมากเลยนะครับ
ครับ
<laughs> คารวะต่อผี ตอบแล้วมันมันตอบใช่ไหมถ้ามันตอบก็เหลืออยู่แค่นี้
มันได้ยินมันพูดอะแต่ไม่รู้มันพูดอะไร
ก็เนี่ยมี Twin
เวน
มีสปิริต
เวท
เออแล้วก็ Wraith
เปิดเป็นเปิดไปหน้าโกสสิ เอเวอร์มีเอฟห้า dot projector มันใช้ได้นะ dot projector อะ
อืม
เฮ้ยแปลว่าต้องตอบ dot projector ป่ะ
เออ
ลองตอบดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว Wraith มีอยู่มีอยู่อันเดียวคือ Wraith
โอ้ยดูเธอสิ
ตอบ Wraith นะ
ไม่เคยเห็นใครตายถ้าสวยขนาดนี้มันยอดเลย
<laughs>
น้องนางช่างเซ็กซี่
ไป
อันนี้ค่ะ เป็นขับรถ
ไป กลับบ้านดีๆนะ <laughs> หายเข้าไปละหายเข้าไปในกลีบเมฆแล้ว
มาคุณนะหายไป
มารอลุ้นกันนะคะ พี่อาโคยก็ตายทุกรอบนะ แต่วันนี้เราเจอผี
อาโคยมีผีที่เกลียดตัวใหม่แล้ว
<laughs> เออ มีตอนแรกเกลียดผีปากฉีกอะผีผู้หญิงอะ อ้าว
Back. I've prepared some jobs for you.
อาโคยสารภาพบาปมา
<laughs> ไม่ได้สักไม่ได้สักอันเลย
ทำไมมันไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ได้ร้อยห้าบาท
เกมโกงฉัน
ไปเสร็จ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็น
โอ้มันมาแล้ว
เฮ้ยมันฆ่าฉันอีกแล้ว มันฆ่าฉันอีกแล้ว
เรารอด
ทำไมมันต้องมา
เฮ้ยมันตอบอ่ะ
ดูดิ โคตรน่าสงสารอ่ะคุณธงธง
เลิกเลย
เอ้ยไม่ใช่คุณพี่อาโคยน่าสงสารมากเลยนะครับ <laughs> เอาละค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้พี่อาโคยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาโคยได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ อี พี หน้ามาพบกันใหม่สำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบาย